สำหรับคอร์สนี้เป็นคอร์สตะลุยโจทย์ที่ครูน้ำจะพาลุยเนื้อหาสำคัญสอบเข้า ม หนึ่ง ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนนับ แบบรูปของจำนวน ร้อยละเปอร์เซ็นต์ สมการ เศษส่วนทศนิยม หรือพวกรูปเลขาต่างๆ ที่เป็นการหาพื้นที่และเส้นรอบรูป เพราะฉะนั้นในนี้จะเป็นข้อสอบล้วนๆทั้งหมด สามร้อย ข้อ หนูสามารถที่จะเปิดหนังสือแล้วก็เปิดคลิปเรียนคู่กันไปได้เลย ในคลิปเรียนเนี่ยเราจะเรียงไว้ทั้งหมด สามสิบ ตอนด้วยกัน เพราะฉะนั้นครูน้ำแนะนำให้เราเริ่มเรียนจากตอนที่หนึ่งไล่ไปเรื่อยๆ ใครอยากทำข้อสอบก่อนไม่เป็นไร สามารถทำข้อสอบก่อนได้ แต่ครูอยากให้เช็คเฉลยกับในคลิปเรียนของครูน้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในการสอนจริงๆ ครูน้ำจะมีเทคนิคในการทำข้อสอบให้เยอะมาก เพื่อให้เด็กๆทำข้อสอบได้ทันเวลา ใครที่เรียนแล้วตามไม่ค่อยทัน ใช้วิธีการฟังเฉยๆก่อนหนึ่งรอบด้วยการฟังแล้วพยายามคิดตามอาจจะยังไม่ต้องจด แล้วรอบสองค่อยเรียนแบบจดไปด้วยกันอาจจะต้องมีซ้ำรอบสามที่หนูจะต้องปิดเฉลยแล้วทำซ้ำด้วยตัวเอง ครูเชื่อว่าถ้าใครจัดเวลาเรียนดีๆ อาจจะเรียนแค่ครั้งละหนึ่งตอน แต่เรียนอย่างสม่ำเสมอ หนูจะทำข้อสอบจนจบชุดนี้ สามร้อย ข้อ และได้เทคนิคต่างๆไปจากครูน้ำอย่างมากมายเลย เทคนิคต่างๆและสูตรลัดพวกนี้หนูสามารถเอาไปใช้ในสนามสอบจริงได้ จะช่วยให้เราทำข้อสอบได้ง่ายได้ไวแล้วก็ได้ถูก เรียนให้จบคอร์สแล้วก็มาอัปเดตกันกับครูน้ำในทุกสัปดาห์ ครูอยากรู้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหนูเรียนอะไรไป ให้ทักแชทเข้ามาในไลน์จะมีครูน้ำและทีมพี่เลี้ยงคอยบันทึกความคืบหน้าในการเรียนของเราอยู่ตลอด ใครผ่านคอร์สนี้ไปเรียนจนจบคอร์ส ครูเชื่อว่า Speed Up จะช่วยให้เราทำข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้มากขึ้น เก่งขึ้น สนามสอบไหนก็สามารถทำได้อย่างแน่นอน สู้ๆและลุยไปด้วยกันนะคะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together